นี่นะคะอุปกรณ์สำหรับทำเค้กกล้วยหอมนึ่งนะคะ ขั้นตอนต่อไปปอกกล้วยนะคะ แล้วก็เน้นกล้วยค่ะ เน้นจนว่ากล้วยละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ กล้วยให้เป็นเนื้อเดียวกันแล้ว บีบมะนาวลงไปค่ะ หนึ่งซีกนะคะ แล้วก็เน้นต่อตีต่อจนว่าละเอียด แล้วก็พักตั้งไว้นะคะ แป้งเค้กนะคะ แป้งเค้ก แป้งเค้ก มีเบกกิ้งโซดา มีเกลือ แล้วก็มีผงฟู แล้วก็ร่อนเข้าด้วยกันนะคะ พอร่อนแป้งเสร็จเราก็พักตั้งไว้นะคะ ตามตอกไข่ใส่ ตี จนว่าไข่ลง ตีด้วยตะกร้อมือนะคะ ค่อยๆตี ค่อยๆตีนะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลลงไปค่ะ เติมน้ำตาล แล้วก็ ตี จนว่าน้ำตาลไข่กับน้ำตาล เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ พอน้ำตาลกับไข่ ละลายเข้าตีเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว เราก็ ใส่แป้งนะคะ ใส่แป้งค่ะ ใส่แป้งที่ร่อนไว้แล้วนะคะ ใส่แป้งที่ร่อนไว้แล้ว ใส่แป้งที่ร่อนไว้แล้ว ตามด้วยนมนะคะ ตามด้วยนม แล้วก็ ตามด้วย เนยละลายนะคะ เนยละลาย ตามด้วยเนยละลายแล้วนะคะ ค่ะ ใส่กล้วยค่ะ ใส่กล้วย แล้วก็ ตีเข้าด้วยกันนะคะ พอตีเข้าด้วยกันแล้ว เราก็เตรียมอุปกรณ์นะคะ ในการนึ่งต่อไปค่ะเตรียมถ้วยค่ะ ถ้วยนึ่งนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ แล้วก็เรามา เอาขนมของเรา ใส่พิมพ์นะคะ จะเอาขนม ที่เราทำไว้นะคะ ลงไปนึ่งค่ะ ใช้ไฟแรงสักนิดนะคะ พอเรานึ่งเค้กกล้วยหอมครบ 15 นาทีแล้วนะคะ เราก็มาดูกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก็ยก